วันนี้มาทำอะไร
วันนี้จะให้พี่ๆทุกคนมาทำข้อสอบกันจะเป็นเริ่มป .4
โอ้โหป.4 นี่กระจอกโอ้โหป.4 นี่กระจอก
อุปมาอุปไมยอุปมาอุปมา
เริ่ม
โอ้โห
ห้ามลอกนะห้ามลอกนะเอ้ยจำไม่ได้ว่ะเอาจริง
หารสอง
ก่อนที่จะบวกลบกันได้อะมันต้องทำให้เศษส่วนมันเท่ากันก่อน
ถูกต้อง
ใช่ใช่
แล้วทำยังไงถึงเท่ากัน
จำไม่ได้เนี่ย
ไอออนคืออะไรวะ
ตอบเหมือนกันงองู
งองู
ตอบมา
ของเหลวเหรอ
ของเหลว
ของเหลว
พี่ซิงตอบอะไรคะ
งองู
ผิดหมดค่ะ
อ่ะงองูจะบอกอยู่ว่างองูไม่ใช่
ขอเปลี่ยนอันแรก
เชี่ยเอ้ยแม่งโง่ชิบหายเลย
ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนไฮโซไฮ
ตรงนี้มันอยู่ตรงรัชดาซอย3คือถ้าใครมาว่างเนี่ยคือจริงๆมันเป็นร้านแบบว่านั่งชิลเรียกว่าร้านนั่งชิล
โอเคแล้ววันนี้เรามาทำข้อสอบใช่ไหม
กูขาย
อ๋อ
ทำน้อยค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวผมให้คุณขายแต่เดี๋ยวท้ายคลิปก่อนแต่บอกกันเกินไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นร้านคุณโอเคนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค อ๋อโอเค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 
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้จะให้พี่ๆทุกคนมาทำข้อสอบกัน
อืม
แล้วชื่อร้านนี้มันเป็นยังไงนะร้าน
มึงไม่ต้องเดี๋ยวค่อยขายทีเดียวดีกว่า
ทำข้อสอบอะไร
ทำข้อสอบสมัยประถมอ่ะเอาเป็นว่าตอนเรียนพวกพี่เรียนกันเป็นยังไงบ้าง
โง่โง่โง่
เอาเลเวลอนุบาลก่อนเรียนเป็นไง
อนุบาลเก่ง
อนุบาลเก่งมาก
อนุบาลเก่ง
เก่งมาก
ตั้งแต่อนุบาลเหรอ
ตกตั้งแต่อนุบาลซ้ำชั้น
โอ้โหจริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
จริง
อ่ะประถมอาจจะดีขึ้น
ก็ตกหมด
คุณเป็นไง
น้อย
ผมดีมาตลอดจนมาเริ่มเสียตอนม.1 ติดเพื่อนติดอะไรไปก็เลยมีคณิตวิชาเดียวที่ผมเคยบอกว่าผมได้4ที่เหลือตกหมดก็เลยย้าย
นี่คณิตมึงได้4แล้วเหรอเนี่ย
ใช่
2 บวก 2
0ไม่รู้มึงเล่นมุกตับไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ของผมก็เกรดดีมาตลอด
ดีคือดีด็อกหรือว่าดี
ดีเลยอันนี้พูดจริง
ดี
เยี่ยม
very good ดีคือ very good
ผมพูดเองประถมผมได้4กับทุกวิชานะทำเป็นเล่นนะจนกระทั่งประมาณขึ้นม.2
จุดพลิกผันเลย
เริ่มเกเร
อ่า
เริ่มไม่ค่อยรักตัวอักษรเท่าไหร่เริ่มมีอย่างอื่นมาผูกเรา
อ่าอ่าอ่า
รู้จักสิ่งรอบข้างมากขึ้นก็เลยแบบเตลิดไปนิดนึงแต่สุดท้ายก็ใช้กิจกรรมแทนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่าแบบฝึกหัดมัธยมอ่ะม.ต้นนะเอามาเหอะ
อืม
มอต้นทำได้
ม.ต้นได้อยู่
ไม่เราจะไม่ให้เริ่มมอต้นเราจะให้เริ่มป .4
โอ้โหป.4 นี่กระจอกหนูทำกันบ้านมายังไงเนี่ยถ้าคุณแน่
ถ้าแม่ อย่าแพ้เด็กป .4
ใช่ปะ
ใช่ถ้าคุณแน่แพ้เด็กป
ใช่ใช่ ใส่กัน
ใช่ปะ
.4 มึงแต่คำถามมันยากนะ
ยากมาก
บางกูตอบไม่ได้นะ
วันนี้มีโจทย์อะไรบ้าง
เราจะมีข้อสอบให้ทำทั้งหมดมีป .4 5 5 ถึง 6 วิชานะไปแล้วถ้าเกิดว่ามันยังง่ายไปสำหรับทุกคนเรามีข้อสอบเข้ามหาลัยมาให้ทุกคนทำด้วย
เอาเป็นว่ามี5วิชาหลักแล้วก็มี2วิชาพิเศษ
อ่ะ อืม
คือจริยธรรมกับตัวปัญหาชาวเรามาเริ่มอะไรก่อน
ป .4 ก่อน
โอเคมา
มา
โจทย์
ข้อแรก
เป็นเรื่องเศษส่วนคุณจำได้ไหมว่าเคยเรียนเรื่องเศษส่วน
กูจำไม่ได้ว่ะ
เศษส่วนจำไม่ค่อยได้ว่ะ
เริ่ม
โอ้โห
ห้ามลอกนะห้ามลอกนะเอ้ยจำไม่ได้ว่ะเอาจริง
หารสอง
ก่อนที่จะบวกลบกันได้อะมันต้องทำให้เศษส่วนมันเท่ากันก่อน
ถูกต้อง
ใช่ใช่
แล้วทำยังไงถึงเท่ากัน
จำไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวมึงก็เวอร์เกินไม่มีวิธีคิดเขียนตอบเลย
คิดในใจมึงไม่เคยคิดเหรอ
เท่าที่จำได้อันนี้ดูโจทย์นะ
อ่า อ่า
เท่าที่จำได้นะนี่รู้สึกว่าฐานทั้งหมดคำตอบมันควรต้องเป็น6อีข้างหน้ามันต้องขึ้นไปคูณแล้วก็อะไรสักอย่างวะ
เอาส่วนคูณตัวหน้าแล้วบวกด้วยเลขเศษ
ในวงเล็บคือ14ป่ะคำตอบอ่ะ
ยังไม่ใช่
เอาตัวล่าง
เอาตัวล่างคูณอ่ะเป็นเท่าไหร่
คูณตัวหน้า แล้วบวก
บวก
นี่ไม่ใช่การทำข้อสอบนะนี่มัน
4 4
สอนก่อนคุณต้องสอนก่อนคุณต้องทวน
อ่ะ
4
ก่อน
42
อ่ะหารหก
อ๋อ 3
7
ตอบ7ใช่
ตอบเจ็ดใช่
7
ผมมีวิธีการนะฮะขอให้ดูก่อนเพราะว่า
อ๋อ
เก่งมาก
เผื่อน้องๆทำนี่จะมีวิธีการให้
โอ๊ยโทษโทษโทษ
คือแบบนั้นแหละทำหารให้เท่ากัน
มันคือวิธีอย่างนี้นะฮะ
มาข้อต่อไปเลย
7เศษ3ส่วน8เขียนเป็นทศนิยม2ตำแหน่งได้เท่าไหร่
ฮะ 7.5
ผิด
แล้วสองตำแหน่งมันจะทำยังไงอ่ะ
มัน
เฮ้ยอย่าดูดิ
7 7นั่นนะขอดูหน่อย 7บวก 3เป็น 75ไง7คูณ8ได้72
เฮ้ยไอ้โลกอะ
7 7 49 7 8 56 56บวก3
56 56 59
57 58 59
59หาร8ได้
7.37 7.38
ถูกต้องที่มันถูก
เพราะว่าหลังต้องปัดขึ้น
กูก็คิดได้นะ แต่กูคิดไม่ทัน
ป๋องซื้อกางเกง2ตัวราคาตัวละ399 บาท
399
และก็ซื้อเสื้ออีก4ตัวในราคา599 บาทป๋องต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่
999เอ้ย 998
ไม่ใช่
ผิด
ไม่ใช่
3194
ถูกต้อง
เอออีมอนคิดเร็วอ่ะ
ไก่ต้องการทำไก่ทอดซึ่งจะต้องหมักเนื้อไก่ไว้60 นาทีต่อจากนั้นนำเนื้อไก่ไปทอดอีก15 นาทีถ้าไก่เริ่มหมักเนื้อไก่เวลา 9:45 ไก่จะทอดเสร็จกี่โมง
โอ้โห
ตอบเลยครับ11 โมงครับ
ถูก
ถูกต้องทำไมคุณมีเทคนิคอะไรทำไมคุณคิดไวจัง
ก็นี่ไง60ก็ไปบวกเป็นชั่วโมงหนึ่ง
แม่เก่งซะเลย
ชั่วโมงหนึ่งก็รู้ผมรู้แต่ผมไม่อยากตอบ
เดี๋ยวเอาออกมาเลย
นะเพราะเวลาเราเรียนเลขอ่ะเราไม่จำเป็นที่ต้องตอบเร็วเพราะถ้าเราตอบเร็วเราอาจจะตกหล่นแต่ถ้าเราคิดคำนวณอยู่ในหัวแล้วค่อยตอบ
เออ คำตอบผิดพลาด ต้องคิดให้ดีก่อนแล้วค่อยตอบ
เพราะดังนั้นเขาจะมีเวลาให้ทำส้นตีนอะไร1 ชั่วโมงในการทำข้อสอบ
ใช่ มาสังคมศึกษา
มา สังคมศึกษาสีที่ใช้แทนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นบนแผนที่คือสีอะไร
คืออะไรนะหมายถึงคำถามงง
อ่ะเวลาเราทำแผนที่ขึ้นมามันจะมีสัญลักษณ์มีสีแทนบนแผนที่เช่นสีฟ้า
ครับ
ไหนขึ้นรูปแผนที่ก่อน
สีฟ้าเป็นน้ำสีเขียวเป็นพื้น
ฟ้าเขียว
สีเขียวคือภูเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสีที่เขาใช้แทนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นคือสีอะไร
ดิน
เช่นตึก
เข้าใจสิ่งก่อสร้าง
มีอะไรบ้างมีช้อยอะไรบ้าง
A สีฟ้า B สีเขียว C
เขียวไม่ใช่
สีน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลอ่ะ
D สีแดง
แดงอุตสาหกรรม
ว่าน้ำตาลว่ะน้ำตาล
น้ำตาล
สีแดง
ทุกคนตอบแล้วใช่ไหมก็คำตอบสุดท้ายแล้วนะตอบแล้วนะคำตอบที่ถูกคือพี่ไว้ค่ะสีแดง
น้ำตาล
ฮะ
อ่ะแล้ว
แล้วสีน้ำตาลคืออะไรสรุปเพื่อน้องๆที่ดูแล้วจะไปทำข้อสอบ
กว่าไหม Google ง่ายกว่าไหม
น้ำตาลแห่งภูเขา
อ่า
อ่าใช่
ข้อต่อไปไปที่เศรษฐศาสตร์ขั้นตอนใดในระบบเศรษฐศาสตร์ที่ทำให้เกิดการจ้างงานข้อ A การผลิตข้อ B การต่อราคาข้อ C การซื้อขายข้อ D ถูกทุกข้อ
ตอบแล้วตอบแล้ว
ตอบแล้วตอบแล้ว
ข้อดี
ดีเอ้ยซี
มีคนถูกหนึ่งคน
มันก็ต้องมีถูกบ้างล่ะค่ะมันตอบกัน A B C ขนาดนี้ค่ะ
ถูกต้องเห็นไหม
ผลิต
กอไก่
การผลิต
เหรอ
กอไก่การจ้างงานมันก็ต้องมีการผลิตอย่างเดียวที่คนมันจะมาทำได้เพราะว่าไอ้เรื่องการต่อราคาหรืออะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องจ้างไง
ใช่ถูกต้องใครปฏิบัติตนตามหลักประชาธิปไตยกอไก่ซิงรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น
โอ้ สิ่ง
ข้อขอไข่ม่อนไม่ช่วยเหลือเพื่อนทำงานกลุ่มข้อ3ไว้ทำงานเพื่อประโยชน์ตัวเองเป็นหลักคำตอบคือซิงถูกต้องค่ะ
กอไก่ครับกอไก่
มันง่ายมันง่าย
อืม
ต่อไปเป็นประวัติศาสตร์ง่ายมากอันนี้ไม่มีช้อยทศวรรษหมายถึง10ปี ศตวรรษหมายถึง100ปีแล้ว 1,000 ปีคืออะไร
ศาสตวัต
โคตรศตวรรษ
ศตวรรษถูกใช่หมดมันมีแค่10
สหัสวรรษใช่ปะเออ
100แล้วก็พัน
ผมจะบอกเลยว่าภาษาไทยผมเคยได้
ว่าตายกันหมด
top มาด้วย
อ่ะคุณกอไก่เดี๋ยวฮอนฮุกได้ไหม
เอ้ยผมว่าผมทำได้นะกอไก่ถึงฮอแล้วคูกมา
ผมไม่ได้
มาลอง
ผมบอกเลยผมไม่ได้ก็เอ๋ยกอไก่
ลอง
ขอไข่
ขอไข่
เฮ้ย
อยู่ใน
อยู่ในเรา
มึงอย่าลอกดิ
เรา
คอขวดของเรา
คอควายเข้านะ
คอควายไถนา
เอางี้
งองูคึก
ถ่ายวันบุกเนี่ย
คอ
คักงองูคึก
ถ่ายวันบุกเนี่ย
คอ
คักคักคอละ
คอคนขึงขัง
ใช่คอคนขึงขังคอละคัง
ตกรอบแล้วคอระฆัง พอฟัน
พอฟัน
พอ
พอพอ
พอสำเภา
พอเหอะไอ้เหี้ย
พอหีบรอจุฬา
สองตัวสุดท้ายที่เรียน
เอาอ่าง พอลงคู่เอา
ออ่างคอคู่ตาโต
พอลงคู่เสร็จค่อยเอาอ่าง
โอ้นะเอาอ่างก่อน
ว่างก่อน
เรียนที่ไหนอะ
มึงก็เรียนที่ไหน
เอาเหรอ
ออ่างฮอนักคู่
เก่งมาก
เฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเหรออ่ะตัวอักษรไทย
สิ้น นะฮะ
44ตัว
ก็บอกแล้วไงเดี๋ยวมึงจะทำได้ตอนมึงมีลูกอีกแล้ว
ลักษณะนามข้อใดต่างจากข้ออื่น
อืม
กอไก่เสื้อขอไข่ยักษ์คอควายฤาษีงองูปีศาจข้อใดต่างจากพวก
ปีศาจ
เสื้อ
ผี
ถูกต้อง
ใช่ตัว
ต่อไปคำพูดที่อ่อนหวานเปรียบเสมือนดอกไม้ที่หอมหวนเป็นโวหารประเภทใด กอไก่
โวหารโวหารนะ
คืออะไรนะ
โวหารประเภทใด
อ่ะ
ลองดูช้อยก่อนเผื่อนึกออก
เออ
โวหารคืออะไร
กอไก่ สาธกโวหารขอไข่อุปมาโวหาร
อ่าฮ่า
อุปมา
คอควาย
อุปมาอะไร
บรรยายโวหารข้อ 4 พรรณนาโว
พรรณนาบรรยาย
อุปมา อุปมาอุปไมยอุปมาอุปมา
กูเข้าใจแล้วว่าทำไมไว้วง
อุปมาสองตอบสอง
มันถึงไม่ยอมเรียน
โอเค พี่ไว้ตอบอะไร
งองู
พี่ม่อนถูกค่ะ
มันเป็นอุปมา
อุปมาเพราะมันมีคำว่าเปรียบเสมือน
เปรียบเปรยเปรียบเปรยมันไม่ได้นี่
เปรียบเสมือนเปรียบ
อุปมาแปลว่าเปรียบเปยใช่ปะ
ใช่
อ่ะลองเขียนกอไก่ใครเขียนสวยสุดเอาปะไอ้ไว้สวยอะเพราะของไอ้ไว้มันเหลี่ยมมัน
เฮ้ยเออทำไม
กอไก่มันเขียนยากนะเว้ยจริง
เขียนเป็นคำไหนเขียน baddy 3 Friends ดิ
เขียนสวย
ถ้ามันไทยยากอินเดียก็ได้
ไม่ใช่ก็มันเขียน มัน คัดลายมือ Baddy 3 Friends อ่ะแต่รวมๆกูก็ดูสวยนะ
ให้คนดูตัดสินเอง
คลิปแค่นี้จบ
แต่ของผมมันดูน่ารักนะเว้ย
เขาให้คัดลายมือคัดลายมือมึงตกคนแรกแล้วเพราะว่ามึงต้องเป็นตัวใหญ่
น้ำแข็งแห้งมีสถานะอะไรกอไก่แก๊สขอไข่ไอออนคอควายของแข็งงองูของเหลวน้ำแข็งแห้ง
ของแข็งไม่ใช่
ไอออนคืออะไรวะ
งองู
ตอบเหมือนกันงองู
ตอบงองู
ของเหลวเหรอ
ของเหลว
ของเหลว
พี่ซิงตอบอะไรคะ
งองู
ผิดหมดค่ะ
อ่ะงองูจะบอกอยู่ว่างองูไม่ใช่ของแข็งเพราะเจ็บเพราะถ้าปลาใส่ก็เจ็บ
ขอเปลี่ยนอันแรก ไม่ใช่ของแข็ง
คำตอบที่ถูกต้องคือของแข็งค่ะ
จริงเหรอ
กูพูดอยู่แล้วแต่ตอนแรกแล้วของแข็ง
ใช่
แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ออกไปทุกคนก็จะบอกว่าไอ้พวกนี้มันเรียนจบกันมาได้ไงมึงโกงหรือเปล่าใครดูนะมี
เราออกตัวตั้งแต่ต้นละ
บอกเลยนะฮะว่าเราก็ได้แค่นี้นะฮะ
เอาเรื่องดาราศาสตร์กันบ้างดีกว่าอันนี้เรื่องใกล้ตัว
เราเป็นดารากันกูว่าเราทำได้แน่ไอ้ดาราศาสตร์เนี่ย
ใช่ ถูกต้องเพราะเราเป็นดารา
ไอ้เหี้ยง่ายเมื่อวานซื้อเพิ่งบินไปเองไปดูพวกดาวพลูโตอะไรเงี้ยบ้านรวยสักอย่าง
ไม่ไหน มึงขึ้นอะไรไปวะ
แท็กซี่พาไป
โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา เท่าไหร่กอไก่1 ปีขอไข่1 วันคอควาย1 เดือน
หนึ่งวัน
งองู1 สัปดาห์
หนึ่งวัน24 ชั่วโมง
ถูกต้องเก่งมากดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดคือข้อใดโลกดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์
โลกดาวพุธ
เสา
เสาร์
ไม่ใช่
เสาจ้ะ
โลก
พุธ
ถูกต้องพุธถูก
พุธอยู่
เสาคือมีกลมๆรอบๆ
ใช่ใช่ใช่
กูเนี่ยอยู่ใกล้พระอาทิตย์ร้อนจัดในข้างนอกอะ
ทำไมดาวศุกร์ถึงได้รับชื่อว่าเป็นฝาแฝดของโลกกอไก่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก
เฮ้ยข้อนี้กูเหมือนรู้
ขอไข่มีบรรยากาศคล้ายกับโลกคอควายมีแสงสว่างใกล้เคียงกับโลก
นั่นแหละ บรรยากาศ
งองูใช้เวลาหมุนรอบตัวเองใกล้เคียงกับโลก
ข้อสอง
งองู
กองงู
งองูครับ
ผิดหมด
ขนา
ขนาดใกล้เคียงกับโลก
ดใกล้ใช่ขนาด
ถูกต้อง
เชี่ยเอ้ยแม่งโง่ชิบหายเลยสรุปว่าถ้าสมมติว่าโลกแตกไปเขาจะย้ายไปดาวไหนนะดาวอังคารใช่ปะที่แบบไปสำรวจแล้วมันไปอยู่หมุนนะ
ได้ อ่ะเดี๋ยวกูพังไปบ้านกูมีจรวด เดี๋ยวกูพามันขึ้นยานเลย
ไม่อยากไปกับมึงเลยนะกลัว
Hello good morning teacher
หนีห่าว
จีน
ข้อใดเป็นประโยคคำสั่ง Look me again ข้อ B look like love ข้อ 3 please give me ข้อ 4 you should go to sleep
เอ
พี่อ้อนตอบอะไรคะ
A ครับ A ครับ
A
A
โอเค A ถูก
ดูไอ้นี่ดิสมาธิสั้นที่ผายเขาถามกันไอ้เหี้ยนี่ก็วาดเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อันนี้ดีกว่า ให้ตอบลำดับต่อไปนะคะ first second third
จริง
fourth
ฟิป
Fifth
ใช่เก่งมาก
เพราะว่ามันเป็นลำดับใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวก่อนปิดเดี๋ยวเราลองปัญหาชาวสักคำถามหนึ่งจริยธรรมสักหนึ่งคำถามแล้วถ้าเกิดสมมติคนชอบคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวเราทำต่ออีกคลิปหนึ่ง
แกล้ง ลองดู เดี๋ยว เอาเต็มเต็มให้
อ่ะไหนลองไหนลอง
ไม่ใช่ชาวป.4 นะชาวเข้ามหาลัย
มาเลย
จะเช่าไหนมันก็ง่ายทั้งนั้นแหละไอ้หนู
จากรูปที่กำหนดให้ดังนี้
กูยืนไว้แปลว่ากลัวจริงเว้ย
รูปไหนแตกต่างจากข้ออื่น
เข้ามหาลัย
รูปในข้อใดต่างจากข้ออื่น
ถ้าตอบได้แล้วคิดไว้ในใจก่อนนะ
คิดในใจก่อนเออ
อืม อืม ยากอ่ะ ตอบเลยมา
มีนี่ไง
กอไก่
พี่ไว้ตอบ
กอไก่
พี่ซิงตอบ
ห้า
พี่ซิงถูกค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมมันถึงเป็น 5ได้วะ
เพราะอะไรไหนลองเขาบอกว่าเบอร์ 1ถึงเบอร์ 4เนี่ยมันสามารถกลับเข้าไปในรูปได้หมด
เฮ้ยขออีกข้อหนึ่งได้ปะข้อที่สี่
รูปที่หายไปคือรูปในข้อใดมีตรงเอียงเอียง แป๊บนึงนะกูเหมือนจะใช่แบบนี้มันต้องทำแบบนี้เว้ย
ได้แล้วได้แล้วอย่าเพิ่งพูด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 
ผมรู้ละ ผมรู้ละผมรู้ละ ผมรู้ละ
ใช่ป่ะวิธีเดียวกันป่ะ
อ๋อบวก24นะ
ใช่ป่ะบวก24ใช่ป่ะ
ข้อหนึ่ง
ใช่ อุ้ยตอบได้ไงอ่ะ
ไม่ก็คือตอนแรกอะผมคิดอยู่แล้วมันไม่ใช่นาฬิกาหรอกก็เลยตีกระดานขึ้นมาก่อนแล้วเขียนเลขตามเข้าไปสมมติว่าอันแรก6เนี่ยก็เขียน6ไป
อืม
9ไป9ไปแต่ตอนแรกกำลังหาว่าไอ้ที่หายไปอะจุดเชื่อมมันคืออะไรในนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรคือจุดเชื่อม
เอาจริงป่ะ
แล้วก็ลองบวก
ถ้ากูมั่วข้อเนี่ยกูถูกตั้งแต่แรกแล้วกูไม่ได้ใช้วิธีมอนด้วยกูคิดว่า ข้อหนึ่ง
เพราะอะไรวะ
เพราะว่าเซนมันบอก
ไม่รู้กูมั่ว
นั่นแหละที่คิดกับคำตอบถูกต้องเก่งมากค่ะ
24
คำถามจริยธรรมนะคะถ้าอีก10 นาทีกุ๊บกิ๊บจะเข้าห้องสอบสัมภาษณ์เพื่อรับทุนการศึกษาที่มีอยู่แค่ทุนเดียวแต่บิวหันมาถามสูตรคณิตศาสตร์ในการหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกับกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บจึงแกล้งตอบไปว่าจำไม่ได้เพราะใกล้จะสัมภาษณ์แล้วท่านคิดอย่างไรกับการกระทำของกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บควรมีน้ำใจช่วยเหลือบิวข้อ 2 กุ๊บกิ๊บไม่ผิดเพราะเหลือเวลาน้อยแล้วจึงเป็นเรื่องปกติที่กุ๊บกิ๊บจะตอบบิวแบบนั้นข้อ 3 เพราะว่าเป็นการแข่งขันกันกุ๊บกิ๊บจึงไม่ผิดข้อที่ 4 กุ๊บกิ๊บควรแกล้งบอกสูตรที่ผิดเพื่อให้บิวได้คะแนนลดลง
นี่ อันนี้
ข้อ 5 ถ้ากุ๊กกิ๊บบอกไปอาจทำให้บิวได้ทุนแทนกุ๊กกิ๊บคำถามคือท่านคิดอย่างไรกับการกระทำของกุ๊กกิ๊บ
ข้อสอง
ขอตอบ4เลยเพราะเป็นคนเฮี้ย
ตอบอะไรพี่ตอบอะไร
ไม่แต่เราไม่ใช่กุ๊กกิ๊บนะ
ช่วยเหลือเพราะไม่อยากได้ไม่อยากได้ทุนให้กุ๊กกิ๊บไป
กุ๊กกิ๊บอยู่นี่
ขี้เกียจเรียน
ขี้เกียจเรียน
ถ้าตอบให้ดูดีคือสองแต่ถ้าตอบความจริงคือสาม
โอเคผิดทั้งสองข้อ
อะไรมาบอกว่าผิด
ใช่กำลังจะบอกต่อว่าจริงๆมันวัดไม่ได้หรอกว่าถูกหรือผิดแต่มันเป็นคำถามที่แบบวัด
จริยธรรมอะจริยธรรมอะจริยธรรมอะ
จริยธรรมอ่ะคือมันไม่มีผิดมีถูก
อะไรที่ตอบจริงๆคืออะไร
กุ๊กกิ๊บควรมีน้ำใจช่วยเหลือบิวคือต้องเข้าใจก่อนว่าอันเนี้ยใช่
โลกสวย
<laughs> คำตอบกูดูเฮี้ยไปเลยเห็นไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นส่วนตัวคุณจะเลือกอะไรถ้าเกิดแบบตอบด้วยเราเป็นกุ๊บกิ๊บ
ถ้าเป็นกุ๊บกิ๊บจะไม่ตอบแล้วก็อยู่กับตัวเองถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นถ้าเป็นกุ๊บกิ๊บ
กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ ข้อนี้มันตอบว่าอันนี้
เฮ้ยแกเราไม่ว่างอ่ะเราก็ต้องติวของเราเหมือนกัน
แต่มันนิดเดียวเองนี่แค่แบบ 4 บวก 1
ไม่ได้แล้วเราไปแล้วเราต้องติวต่อว่าเดิน
เอ้ยเธอกุ๊บกิ๊บ อ่ะคุณเป็นคุณตอบเลยตอบเลย
กูจะไปช่วยมึงยังไงกูกี้ ฮะ กูก็ไม่เก่งมึงจะมาถามกูไหมกี้
เห็นไหมเนี่ยนี่คือความจริงจริงที่เราเจอ
จริงๆก็แล้วแต่คนคิดอันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดก็แล้วแต่โอเคสรุปวันนี้เท่านี้ก็คือทำแบบฝึกหัดกันมา
มันแล้วแต่
เต็ม 10คุณให้ตัวเองเท่าไหร่
ดูเป็นแบบข้อสอบโหพิสูจน์ความโง่ของเราได้ชัดเจนมากเลยคลิปนี้
แค่อยากให้เธอรู้สึก
แต่ยากอันนี้ยากไอ้คลิปนี้ก็ คนนึงก็วาดรูปคนนึงก็ร้องเพลงระหว่างที่พวกกูต้องมานั่งหาคำตอบกุ๊กกิ๊บกูต้องช่วยกุ๊กกิ๊บแม่งกาเหี้ยอะไรอยู่มึงดู โอ้
เคยเล่นกันไหมตอนเด็กๆอ่ะเคยเล่นป่ะ
ไอ้เหี้ย ไม่เคย
ก็วันนี้ทุกคนก็ได้เห็นการโชว์
จบกัน
skill นะฮะของหลายๆเขาเรียกว่าอะไรหลายๆวิชาของเรานะครับผมก็อาจจะเป็นข้อแนะนำให้น้องๆเนี่ยก็ดูว่าพี่เป็นตัวอย่างราวๆนี้
จะบอกว่าถ้าเกิดใครไม่อ่านหนังสือก็จะเป็นอย่างนี้
จริงๆแล้วมันไม่มีผิดมีถูกหรอกคนเราไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งทุกคนก็ได้เราอาจจะไปถนัดอย่างอื่นก็ได้
มันแล้วมึงจะเข้าอีกแล้ววันนี้
กูเขียนของกูคนเดียวมึงพูดไป
อ่ะติดค้างไว้คำถามเช่ากับจริยธรรมถ้าเกิดใครอยากเห็นใครอยากดูอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาปิดคลิปปิดคลิป
ไป เจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ